สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอนนะจ้าที่เขามาเบิ่งมาชมช่องสาวน้ำ บ้านนา สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันตอนสวยๆคือเก่าพี่น้อง ตื่นบ่ทันเฒ่าแม่ เฒ่าแม่ตื่นแต่ตี 5 กว่าๆพู้นแหละ เพิ่นตื่นแล้วเพิ่นก็ไป ตอนแรกว่านัดกันกับเพิ่นว่าสิออกนา ออกนาพร้อมกัน คือเมื่อวานนี่ไปเก็บขี้ตก เพิ่นก็ไปอีกแล้วมื้อนี้นะ คือไปเก็บอีหยังพี่น้องก็บ่เข้าใจ หลายคนก็บ่ฮู้เนาะ เก็บแนวมาอ่อยไฟหั้นนะ มันเป็นอยู่ตามต้นไม้เนาะ ตามต้นกุงเนาะ เป็นต้นกุงนั่นแหละ <laughs> แล้วที่เว้ากับเฮาก็จักสิว่าแนวใด เก็บมาอ่อยไฟหั้นแหละ เวลาเฮาดังไฟหั้นนะ ดังเตาถ่านแล้วมันต้องมีอันอ่อย ที่อ่อยไฟก่อนมันจะติดเนาะ หั้นแหละ ถ้าแม่เพิ่นไปอีกแล้ว มื้อนี้ไปบ่ทันเพิ่น เพิ่นชวนแต่มื้อวานแหละ สิไปนำกูอยู่บ่ล่ะวะ สิไปทางใด เฮาก็เลยถามเพิ่น ออกนาหั้นแหละเพิ่นว่า ไปทางนา แล้วเฮาก็ตื่นบ่ทันเพิ่น เพิ่นไปแต่เช้าโพด เฮาบ่ไปเด้ เฮาว่า จะไปก่อนซะ มื้อหน้าจึงสิไปนำ <laughs> เพิ่นไปแล้ว ไปแต่เช้าๆ ไปผู้เดียวมื้อนี้นะ แต่เมื่อวานนี่ลูกสาวไปนำแล้วหมานเพิ่นว่า <laughs> หมาน พอได้มาอ่อยไฟยามฝนแล้วมันจะบ่มีหั้นนะ มันจะบ่ตก มันจะมีแต่ยามช่วงยามแล้งเนาะ ที่อ่อยไฟก็ได้ กะภาษาบ้านเฮา เขาเจ้ากะฮ้องหยัง ฮ้องหยังหั้นนะ ฮ้องซื่อใด กะขี้ตกเนาะ ขี้ตก ฮ้องว่าขี้ตก นั่นแหละ สบายดีเด้อพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็ถาม มื้อใดน้องน้ำจะกลับไปหาน้องเนย อย่ามาโดนหลายเด้อ ว่าซั่น บางคนก็แชทเข้ามาถาม โอ้ย น้องน้ำคือบ่เมือจักเทื่อแหละ เพราะว่ากะมื้ออื่นนี่น่าจะกลับไปแล้วเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นได้เห็นน้องเนยแน่นอน ถ้าว่าน้องเนยอยู่เถียงเนาะ มาแจ้งพี่น้องให้ได้เบิ่ง ให้ได้ฮู้เนาะ แล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพราะว่าเฮาบอกน้องเนยว่าเฮาบ่อยู่ แล้วนางก็แบบว่าบ่ค่อยได้อยู่เถียง แล้วบ่เราออกอยู่ออกนาก็บ่พ้อ หากว่าโทรมาบ่เห็นน้องเนยว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปถาม แล้วก็จะถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชม และผู้หลายคนก็คิดฮอด โดยส่วนตัวเฮาก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นน้องเนยสามมื้อนี้แล้วบ่จักเนาะ สามมื้อนี้ สี่มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็น่าจะกลับไปแล้วเนาะ กลับไปหาน้องเนยแล้ว <laughs> หลายคนก็อยากให้กลับไวๆ แม่นบ่ ไว้น้องเนย แล้วก็ถาม หลายคนก็ถามหาน้องนัดเนาะ คือน้องนัดเพิ่นอยู่บ้านแม่เพิ่น แล้วก็เลยบ่ได้มา แต่บางเทื่อที่อีพ่อไปฮับมา แต่ก็มื้อนี้ก็น่าบ่ได้มาดอก น้องนัดน่าจะบ่ได้มา นั่นแหละพี่น้อง น้องนัดเพิ่นอยู่บ้านแม่เพิ่น แล้วก็บ่ได้มาอยู่พี้ประจำหั้นนะ เที่ยวไปเที่ยวมานางก็ คันปู่ไปเอาก็นางก็จะมา ถ้าว่าเฮาบ่มานางก็บ่ค่อยได้มานะ ถ้านางฮู้ว่าเฮามานางก็จะมา <laughs> หลายคนว่าน้องน้ำเด็กน้อยติดหลาย ก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นคนแพงเด็กน้อยแหละ หลายผู้หลายคนก็คอมเมนต์มาบอกว่า หลายต่อหลายเทื่อแล้วเขาเจ้าบอกให้รีวิวให้ทั่วเบิดแน่ในเฮือนนะ รีวิวเฮือนให้เบิ่งแน่ ให้เบิ่งทั่วเบิด เพิ่นว่า กะมันแนวใด มันช่องโล่งๆ จักสิรีวิวแนวใด เฮาละรีวิวก็บ่เป็นไปได้ แต่ก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือกันเนาะ คลิปนี้คลิปเดียวเลย เว้าก็บ่อยากเก่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถามเข้ามาว่า มาตอบคำถามแม่เนาะ แต่งงานแล้ว และจะอยู่บ้านบ่าวดาวหรือว่าอยู่บ้านน้องน้ำเนาะ อันนี้กะมันกะคือแนวใด คือเที่ยวไปเที่ยวมา หาไปอยู่บ้านน้องบ่าวดาวแน่ แล้วก็มาอยู่บ้านน้องน้ำแน่หั้นแหละ ก็บ่ได้แบบว่าอยู่แบบ จุดหลักๆ ก็จะอยู่พู้นแหละ อยู่บ้านนาโมงหลายกว่า อยู่พี้ อยู่พี้กะ ถ้ามีเวียกกะมาเด้ คันยามไฮ่ยามนา หรือว่ายามเฮ็ดนากะจะมาพี้เป็นหลักเนี่ย กะเฮ็ดอยู่พุ้นแน่หั้นนะ คือคนทางนี้กะหน่อย คนทางนั้นกะหน่อย คือบ่าวดาวแฮงบ่มีไผเลย คือบ่าวดาวมากะทางนั้นกะจบเลย ถ้าแม่กะบ่มีไผซอยหั้นนะ เฮาก็เลยแบบ อยู่พุ้นกะคนหน่อย อยู่พี้กะคนหน่อย อยากให้พี่น้องเข้าใจนำกันเนาะ แล้วก็ถามเข้ามาอีก เกี่ยวกับน้องเนยหั้นแหละ คือบ่เอาน้องเนยมานอนนำ ว่าซั่น คือเฮาน่ะไปเว้ากับ คือฮู้อยู่แล้วว่าแม่เขาก็คือสิบ่ให้เอามา เพราะว่าบ้านน้องน้ำก็ไกลเนาะ บ่แม่นอยู่ใกล้เนาะ คันแบบอยู่แถวใกล้ๆ อิหยังหั้นนะ ก็น่าสิเอานางมานอนนำได้เนาะ คือแบบใกล้ส่ำบ้านน้องหลีดหั้นนะ ก็น่าสิขอแม่เขามานอนได้ อันนี้แหละ มันไกล แล้วก็กับนางก็บ่เคยมาแน่ แล้วก็ย้านนางไห้แน่ อันแหละ ให้อยู่บ้านนางดีที่สุดเลยแหละ พี่น้องเอ้ย เฮาตัดสินใจแบบนี้แหละ แล้วก็มื้องานแต่งเอาน้องเนยมานำเด้อว่าซั่น ก็อยากเอาน้องเนยมานำอยู่ แต่ก็เบิ่ง ถ้าเบิ่งบ่าวดาวแหละ เพิ่นแนวใด รถรางนั่นแหละ เพื่อมากันเนาะ หลายคน ถ้ามื้ออัน ມື້ງານນັ້ນ ຫຼາຍຄົນກໍຖາມເຂົ້າມາເນາະ ງານນະວັນທີເທົ່າໃດນະ ເດືອນໜ້າເນາະຈ້າ ເປັນເດືອນໜ້າວັນທີ 9 ເນາະ ເບິດເດືອນນີ້ ແລ້ວກໍເດືອນໜ້າອອກມາ ແລ້ວກໍຈະເປັນວັນທີ 9 ເນາະ ວັນແຕ່ງງານຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ກໍຈັກຊິຕົງເປະຫຼືບໍ່ ດຽວຊິຖາມບ່າວດາວອີກລອບໜຶ່ງ ແຕ່ຮູ້ ເຮົາກໍຮູ້ສ່ຳ ຮູ້ຄ່າວໆວ່າວັນທີ 9 ເນາະ ວັນທີ 9 ເດືອນໜ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ວັນແຕ່ງງານຂອງນ້ອງນ້ຳ. <laughs> ຈັກອັນ ຖາມວ່າຈັດໃຫຍ່ບໍ່ ທາງເຈົ້າສາວ ແລ້ວກະທາງບ່າວດາວ ການ ທາງເຮົານີ້ກະຊິເລົ່າຄູ່ເລົ່າຄົນຫັ້ນນະ ກະຈະບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ເລົ່າພາຍໃນໝູ່ບ້ານ ແລ້ວກະບາງຄອບຄົວກະຈະບໍ່ໄດ້ໄປເລົ່າເນາະ ແບບວ່າ ຄືແນວໃດ ຢ້ານກັນ ຢ້ານບໍ່ພໍແຂກແດ່ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບຊິເຮັດໃຫຍ່ຫຼູຫຼາອີ່ຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີງົບປານນັ້ນ ກໍຊິເລົ່າແຕ່ເຂດແຖວໃກ້ເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ເລົ່າ ກໍບໍ່ໄດ້ຈັດໃຫຍ່ພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງໂຄວິດແດ່ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກຈັດໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຈັດເອົານ້ອຍໆເອົາ. ແຕ່ກະຄືງານນັ້ນແຫຼະ ຄືວ່າເຮົາຈັດໜ້ອຍແຕ່ບໍ່ໜ້ອຍເດ້ ເວລາແຂກຄົນມາລວມກັນ ຍາດອີ່ຫຍັງມາລວມກັນແລ້ວ ມັນກໍຈະບໍ່ໜ້ອຍ ມັນກໍຈະຫຼາຍ. ຄືວ່າອັນບອກເຖົ້າແມ່ວ່າ ອັນໃຫ້ເອົາພາຍໃນໝູ່ບ້ານນີ້ກໍພໍແລ້ວແມ່ເອີຍ ບໍ່ໄປເລົ່າຫຼາຍດອກວ່າ. <laughs> ແຕ່ແມ່ເພິ່ນກໍຢ້ານມັນ ອາຫານການກິນເຮົາບໍ່ພໍແຂກຫັ້ນນະ ກໍນັ້ນແຫຼະ ກໍຄິດຫຼາຍຢ່າງເນາະ ມັນເປັນການເປັນງານ. ໄປພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ໄປຊົມຣີວິວ ເວົ້າຫຼາຍກໍຈະຍາວໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊົມຣີວິວເຮືອນໄດ້ເລີຍບາດນີ້. <laughs> ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ຊິເປັນທາງຖະໜົນ ທາງໜ້າບ້ານ ຂີ້ຝຸ່ນໄງກຸ້ມໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດພາບມາໜ້າບ້ານ ເປີດປະຕູໄວ້ບໍ່ໄດ້ ຂີ້ຝຸ່ນເຂົ້າ. ປ້າດ ນີ້ເດ ຂີ້ຝຸ່ນໄງກຸ້ມໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັກໄອຄອນນັ່ງຖ້າຢູ່ໜ້າບ້ານ. <laughs> ຄອນເອີຍ ຄອນມານອນເຝົ້າອີ່ຫຍັງຢູ່ນີ້ ຄັນ ແນະນຳກໍບໍ່ໄດ້ອາບໃຫ້ເພິ່ນ ອ້ວນໆຊະ. ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດພາບມາທາງໃນເຮືອນ. ເຂົ້າມາຮອດໃນເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ເກັບກວາດແບບອັນນັ້ນຈົນອັນນັ້ນດອກ. ຊິເປັນທາງສາດ ອັນນີ້ຈະໂລ່ງເລີຍນະ ບໍ່ໂລ່ງເບິດ. ອັນນີ້ຊິເປັນຕູ້ເສື້ອຜ້າເຮົາ <laughs> ເສື້ອຜ້າ ແລ້ວກະອັນນີ້ຊິເປັນຕູ້ ສອງຕູ້ເດ້ ຕູ້ເອື້ອຍຕູ້ໜຶ່ງ ແລ້ວກະຕູ້ເຮົາສີນີ້ ຂອງເອື້ອຍກັບຂອງເຮົາ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃນເຮືອນກໍຈະໂລ່ງໆ.
โล่งๆ บ่มีหยังมากมายแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิรีวิวแนวใด ในเฮือนกันนี่ อันนี้สิเป็นບ່ອນເຖົ້າແມ່ນອນ แม่เพิ่นสินอนนี้ แล้วก็รถจักรนี่ก็เอาเข้ามาไว้ เพราะว่ามันพังไปแล้ว ขี่บ่ได้ ก็เลยเอามาจอดไว้นี่ อันนี้เฒ่าแม่เพิ่นสินอนอยู่นี่ มื้อใดที่มันหนาวเพิ่นก็จะนอนนี่ ถ้ามื้อใดที่มันบ่หนาวเพิ่นก็จะไปนอนอยู่เฮือนครัว นั่นแหละ อันนี้สิก็เป็นตู้เสื้อผ้า โอ้ย ตู้อันใส่หมอน แล้วก็ผ้าห่ม แล้วก็เสื่อนะ เห็นแต่ຮູບນ້ອງນັດພີ່ນ້ອງ ຢືນແຜ່ໆຢູ່ ນີ້ຮູບ ນີ້ກໍຮູບແມ່ກັບພໍ່ ແລ້ວກໍຫຼານ ອັນນີ້ກໍຮູບນ້ອງນັດ <laughs> ແລ້ວກໍຮູບເຮົາທີ່ໄປທາດໂພນກັບນ້ອງນັດກັບເຖົ້າແມ່ ແຕ່ປີກາຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ກະເບິດເລີຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເຮືອນກະບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ແບບວ່າຈົນອັນນັ້ນ ມັນມີແຄ່ຊ່ອງແບບນີ້ <coughs> ມີແຄ່ນີ້. ຕັດພາບມາທາງເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຣີວິວໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ເພາະວ່າໃນເຮືອນເຮົາມັນເປັນຊ່ອງໂລ່ງໆເນາະຈ້າ ແລ້ວກະເຮົາກະຈັກຊິຖ່າຍແນວໃດ <laughs> ມັນກະຫຼັງບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ ຫຼັງນ້ອຍໆຫັ້ນນະ ກະມີເຮືອນຊີເມັນກະສາມຫ້ອງ ແລ້ວກະມີຊ່ອງອັນນີ້ແຫຼະ ກະບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ. ແລ້ວກະຄຳຖາມຕໍ່ມາ ແລ້ວກະພີ່ນ້ອງນ້ຳມີພີ່ນ້ອງຈັກຄົນເນາະຈ້ະ? ມີພີ່ນ້ອງຢູ່ ມີເອື້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ແລ້ວກະອ້າຍຜູ້ໜຶ່ງ ແລ້ວກະເຮົາ ເຮົາເປັນຄົນທີສາມນະຈ້ະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຈະຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຖົ້າແມ່ມາແລ້ວບໍ່ຈັກ <laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນໄປແຕ່ເຊົ້າຫັ້ນນະ ເພິ່ນກະຈະກັບມາເລັວ ສວຍປະມານ 10 ໂມງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກະຈະກັບມາ ເພາະວ່າມັນແດດ ແລະອາກາດທາງບ້ານເຮົາກະຈະບໍ່ໜາວແລ້ວ ແຕ່ກີ້ນັ້ນໜາວ ແຕ່ມື້ນີ້ນະອາກາດປົກກະຕິ ຖືວ່າບໍ່ໜາວແລ້ວ ອາກາດພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເປັນຄລິບຫຍັງແຫຼະ ແລ້ວກະຊິໄປວຽກແດ່ ແລ້ວກະຫຼາຍຢ່າງຫັ້ນນະ ເຮົາກະ ນັ້ນແຫຼະ <laughs> ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລາແລ້ວ ສະບາຍດີ.